สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha YZF R15 สีสันใหม่ล่าสุดของปี 2018 ซึ่งล่าสุดได้มีการวางจำหน่ายไปแล้วที่อินโดนีเซีย มี 3 สีให้เลือกก็คือ สีเหลืองดำ น้ำเงินดำ และก็ดำแดง พร้อมด้วยการปรับเปลี่ยนสีสันของกระบอกช็อคอัพหน้าเป็นสีทอง ให้ความโดดเด่นกว่าเดิมที่เป็นสีดำอย่างเห็นได้ชัด ก็มีแฟนๆ Yamaha สอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายครับว่า YZF R15 สีใหม่ จะวางจำหน่ายเมื่อไหร่กันแน่ ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาหลายคนก็เฝ้ารอคอย แต่สุดท้ายก็ยังไม่มา เดือนพฤษภาคมนี้จะมีการเปิดตัวหรือไม่ หรือว่าเดือนมิถุนายน ต้องตอบอย่างนี้ครับว่ากำหนดการวางจำหน่ายของ YZF R15 สีใหม่นั้น คาดว่าจะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายน หรือไม่ก็เดือนกรกฎาคมที่จะมาถึง ซึ่งก็น่าจะเป็นสีสันเดียวกันกับของอินโดนีเซียทั้ง 3 สี โดยมี upside down หน้าเป็นสีทองเช่นเดียวกัน รูปโฉมดีไซน์ภายนอกทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็มีคุณผู้ชมบางท่านที่สอบถามเข้ามาว่า R15 จะมีการเปลี่ยนโฉมหรือไม่ เพิ่งจะได้เพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นนะครับ ฉะนั้น R15 จะยังคงโฉมเดิมต่อไปอีกน้อยก็ 2-3 ปีข้างหน้า จุดเด่นของ YZF R15 ก็คือ เรื่องของรูปโฉมดีไซน์ที่มีความเป็น sport racing คล้ายคลึงกับ YZF R6 รุ่นใหญ่ รวมถึงเครื่องยนต์ขนาด 155 cc ที่มีการติดตั้งระบบวาล์วแปรผัน VVA หรือ Variable Valve Actuation ซึ่งเป็นระบบวาล์วที่มีการยก ID นะครับให้สูงมากขึ้น องศาการเปิดนานขึ้น ส่งผลให้มีการจุดระเบิดและมีการเพิ่มพลังให้กับเครื่องยนต์ทั้งรอบต่ำ รอบปานกลาง และรอบสูง ให้มีแรงบิดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะให้อัตราเร่งที่เร้าใจมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้แล้วจุดเด่นของ R15 ที่เหนือกว่าคู่แข่งขันทุกค่ายก็คือ เรื่องของโครงสร้างตัวถังแบบท่อเหล็กเหลี่ยม Delta Box รวมถึงสวิงอาร์มอลูมิเนียมที่มีรูปทรงแบบสามเหลี่ยม หรือมีความโค้งแบบมุมแมลง นี่คือจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบ R15 อย่างมากมาย ราคาค่าตัวของ R15 ปัจจุบันนี้อยู่ที่ 95,500 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ทุกคนยอมรับได้เพราะว่ายอดขายของ R15 นั้นยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีราคาที่แพงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ที่เคยตั้งไว้ 85,000 บาท รุ่นแรกนั้น ก็จะเห็นว่า ราคาที่ปรับขึ้น 1,500 บาท ไม่มีผลต่อการขาย ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ยอดขายยังคงทำได้ดีนะครับ แม้จะมีคู่แข่งอย่าง Suzuki GSX-R 150 ที่มีการเปิดตัวพร้อมกันในงานมอเตอร์โชว์ปี 2560 เมื่อปีที่แล้ว แต่ว่านะครับยอดขายของ GSX-R 150 นั้นยังไม่สามารถทำอะไร R15 ได้ แม้ว่า GSX-R 150 นั้นจะมีสมรรถนะมีกำลังเครื่องยนต์ที่ไม่เป็นรอง R15 แต่ประการใด เพียงแต่ว่านะครับกระแสของยี่ห้อของแบรนด์ยามาฮ่านั้นมีความแข็งแกร่งมากกว่า Suzuki อย่างเห็นได้ชัด และนี่ก็คือสีสันใหม่ล่าสุดของ YZF R15 ปี 2018 สีเหลืองดำนะครับ แล้วก็มีกระบอกโช้คอัพหน้าเป็นสีทอง สีน้ำเงินดำ แล้วก็มีสีดำแดง ทั้งหมด 3 สีคาดว่าจะเปิดตัวในเมืองไทยวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมิถุนายน หรือไม่ก็เดือนกรกฎาคมเป็นอย่างช้าครับ และหลังจากที่รายการของเราได้มีการวิเคราะห์ถึง Yamaha ที่อินเดีย ซึ่งได้มีการเปิดตัว YZF R15 โช้คอัพหน้าธรรมดาที่งาน Auto Expo เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเป็นการเปิดตัวเพียงรูปแบบเดียวนะครับไม่มี Upside Down มีเพียงโช้คอัพหน้าแบบ telescopic ธรรมดา ซึ่งมีความแตกต่างไปจาก Yamaha ที่เมืองไทย อินโดนีเซีย และทุกประเทศในอาเซียน โดยเน้นราคาที่ย่อมเยาวนะครับไม่แพงจนเกินไป ถ้าหากว่าเปรียบเทียบราคาของ R15 รุ่นเดิม ในเมืองไทยของเรานั้นวางราคาอยู่ที่ 85,000 บาท พอมี Upside Down เข้ามาแล้วราคาเพิ่มขึ้น 10,500 บาท เพราะฉะนั้นราคาที่อินเดียก็คงเช่นกันครับ ราคาคงมีความแตกต่างกันมากพอสมควร ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ของแต่ละประเทศนั้น มีความต้องการความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากน้อยแค่ไหน มีคำถามจากคุณผู้ชมหลายคนนะครับที่บอกว่าอยากให้ยามาฮ่าเมืองไทยนั้นเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ใช้ ด้วยการออก YZF R15 โช้คอัพหน้าธรรมดาออกมาอีกหนึ่งรุ่น ในราคาที่เท่าเดิม เช่น 85,000 บาท จะเป็นไปได้หรือไม่ พูดง่ายๆก็คือว่ามีทั้งแบบโช้คอัพหน้าธรรมดา มี Upside Down ให้เลือกทั้งสองแบบ ในราคาที่แตกต่างกัน 1,500 บาท ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ต้องอย่าลืมครับว่าหลายคนนั้นอยากขี่รถสปอร์ต 150 ซีซี แต่พอเห็นราคาที่ขึ้นไปแตะเกือบๆ 100,000 บาทแล้ว หลายคนต้องถอยลงมาขับขี่มินิสปอร์ตหรือไม่ก็รถมอเตอร์ไซค์แบบอื่น จากการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างใกล้ชิดของยามาฮ่าในเมืองไทยนั้น พอจะบอกกับคุณผู้ชมได้ครับว่า ณ ขณะนี้ยามาฮ่าเมืองไทยยังไม่มีแผนในการวางจำหน่าย YZF R15 โช้คหน้าแบบธรรมดาแต่อย่างใด เนื่องด้วยว่าปัจจุบันนี้ยอดขายของ R15 ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดีครับ อยากให้จับตามองไปที่คาวาซากิรุ่น Ninja 150 ที่จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ มาในแบบของโช้คหน้าธรรมดาเช่นกัน เช่นเดียวกับ R15 ที่อินเดียนะครับ นี่คือโฉมหน้าของ R15 สีสันของคนอินเดียที่ใช้กันอยู่ในขณะนี้ ถ้าหากว่า Ninja 150 เปิดตัวในเมืองไทยไปแล้ว มีกระแสตอบรับที่ดีกับราคาที่ย่อมเยาวกว่า ก็ไม่แน่ว่าในปีหน้ายามาฮ่าเมืองไทยอาจจะมีแผนที่จะปรับ R15 โช้คหน้าธรรมดาออกมาขายแข่งขันกับ Ninja 150 ก็เป็นได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ